ในเมืองน้อยก็สิมีทั้งงัวทั้งควายเด้อพี่น้องเด้อ งัวควาย งัวควายเพิ่นสิผูกปนกันพี่น้องตลาดบ่ใหญ่หั่นน่ะพื้นที่บ่ใหญ่ พื้นที่บ่กว้าง
ตัวน้อยดิ ได้7,500 7,500ตัวใหญ่ดิ ตัวใหญ่10,000 ตัวน้อย ไป6,000 ไปแล้วนั่น ทำไมต้องคนเขา แม่น แต่จักสิว่าจังได ก็บ่ได้ถามไผ
<laughs>
เขามาว่า เออ
เอาเพิ่นขายแล้ว
นี่ผมคงจะลงรถ
เพิ่นขายแล้วบ่ตะยง
เขาย่างมานี่
เพิ่นเปิดเท่าใดล่ะนี่
7,500 7,500
7,500บ่ฮอดหมื่น
ตัวนั้นหมื่นครับ
ตัวนี้หมื่น
ครับ 17,500คู่นี่
คู่นี้17,500 17,500พี่น้องถ้าสองตัวแต่ตัวเดียวนั่นตัวนี้7,500
ครับ
ตัวเดียวนี่จิ ตัวแม่คือตัวผู้เลยนี่
ตัวผู้
ตัวผู้ติ
ผมตัวผู้แล้ว
เออผู้ทั้งสองตัวบ่
ทั้งสอง
ผู้ทั้งสองพี่น้อง ควายหน่อยพี่น้องควายหน่อย นี่ราคาบ่หอดหมื่นพี่น้อง 7,500ราคาบ่หอดหมื่นได้ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้นั่นหอดพี่น้องตัวนี้หอดหมื่นอยู่นี่ ราคานี่ต่อรองได้อยู่บ่
ได้ครับได้
ราคานี่ต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้ออ่ะขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้ะ
088
088
328
328
3270
3270สนใจโทรหา
เตี้ย
ผู้ใหญ่เตี้ยเด้อพี่น้องเด้อ สนใจโทรหาผู้ใหญ่เตี้ยได้เลยจ้ะ
มันก็ตีซิแม่
เพิ่นสิเปิดเท่าใดบัด
เปิดไป50,000นะ
50,000
มีสมบิ๊กบุรีรัมย์ในท้อง6 เดือน
อย่าบอกแพงหลาย
เอาหา
เอา45,000ก็พอแล้ว
45,000พี่น้องเปิดไว้45,000
คือบอกถือแค่กูเชื่อได้เนี่ย
ซื้อแม่ซื้อแม่ซื้อแม่
เอา45,000ก็พอแล้ว
45,000
สวยไหมสวยไหม
สวยสวยสวย
ราคาเปิดราคาเปิด
ห้อยแก่เพิ่นได้ควายงามมากพี่น้อง
ครับครับครับลูก
นี่ 45,000แม่นบ่
เออราคาเปิดนะครับ
ท้องแม่นบ่นี่
แม่นท้องแล้ว7 เดือนนะ
ท้อง7 เดือน
6
ท้อง6 เดือนพี่น้องสมหยังก่อนยายแหลมสมหยังก็ไว้
บิ๊กบุรีรัมย์ครับ
บิ๊กบุรีรัมย์
ประกันท้องอีก
ประกันท้อง
บุรีรัมย์นี่ใบเกิดพร้อม
อยู่ไสใบเกิดเพิ่น
เราหลีคอยบอกเด่นไม่ค่อย
อยู่ไสใบเกิดน่ะ
อยู่หน้าโลกค่อย
บ่เออเพิ่นมีใบเกิดให้พร้อมได้พี่น้อง ท้องแล้ว6 เดือนพี่น้อง งามงาม
จับลูกไม่ใส่ให้
สูงเท่าใดยายแหลม
อันนี้บ่ 40 นะครับ
สูงบ่ท่วมหัว
โอ้ย เขาบอกความสูง เขาจะว่าบ่ฮอด 40
เนี่ย
ฮะ
ครับ สูงบ่ท่วมหัว
สูงบ่ท่วมหัวว่าซั่น ความสูงเพิ่นสิประมาณ 103 35 บวกได้บ่
38 เอื้อย
38 วัดแล้วแม่นบ่
วัดแล้วครับ
วัดแล้วสูง 38 พี่น้อง ความสูง 138
ขายแล้วผมเนี่ย
ขายแก่แล้ว
เท่าไหร่
40,000 กับ 1,000
บัดนี้เพิ่นสิเอา 45,000 เนาะ เปิด 45,000 ต่อรองได้แม่นบ่คะ
ต่อรองได้เบิดมื้อ
ต่อรองได้เบิดมื้อพี่น้อง มื้อนี้ส่งฟรีได้จักโลนะจ๊ะ
โอ้ย อย่าให้เกินนั่น
50 โล
30 โลจ้ะ
<laughs> ส่งฟรีได้ประมาณ 30 โลพี่น้อง 30 โลเด้อ
อันนี้กูบอกไปมึงนะ กูบ่ได้เกี่ยวเด้อ เบอร์โทร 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 เบอร์โทร
ขอเบอร์โทรหน่อยจ้า
เบอร์โทรนะครับ
081
081
385
385
6575
6575
ครับ
สนใจโทรหาหอยแกเด้อพี่น้องเด้อ
ได้ โอเค
นายห้าง นายห้างพี่น้อง นายห้างแกพี่น้อง ต่อรองได้ว่าซั่น
โอ้ยเสี่ยว ค่อยไปเสกค่อยหน่อยไปเสก
สนใจโทรเลย โทรหาหอยเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
เอา ลอตเตอรี่พี่น้อง ลอตเตอรี่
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 ของแท้
ของแท้ ของหอยอุดพี่น้อง หอยอุดถือคู่งวด
ครับ แถวข้างบนนี่เซ็นเดือนหนึ่งครับ แถวข้างบนนี่ แถวข้างล่างนี่เซ็น 2 อาทิตย์ครับ
หกตัวร้อย
หกตัวร้อย
เออ
ลอตเตอรี่หกตัวร้อยได้พี่น้องนี่
ลอตเตอรี่เงินเซ็นเด้อครับเด้อ ข้างบนนี่เซ็นเดือนหนึ่ง
เซ็นได้อยู่บ่ เซ็นได้อยู่
เซ็นก็ได้ คันเฮ็ดให้ถืกใจ
โทรมาสั่งก็ได้พี่น้อง มาเอาเบอร์โทรให้พี่น้องเขาด้วยนี่
063
063
015
015
6693
6693
โทรมาติดต่อได้
ติดต่อได้ ติดต่อซื้องัวก็ได้บ่
ซื้องัวก็ได้ ซื้อลอตเตอรี่ก็ได้
หอยอุดเด้อพี่น้อง หอยอุดเด้อ ตามเบอร์พี่น้อง สนใจลอตเตอรี่ก็ เนื้อเพิ่นมีเขียงเนื้อพร้อมเด้อพี่น้อง เขียงเนื้อเปิดอยู่ไสเนาะนี่นะ
เปิดอยู่บ้านดอนมวย
ดอนมวย
ดอนมวยพันนาเด้อ
ดอนมวยพันนาพี่น้อง ข้างทางเนาะ ขัดไปทางสกลนี่อยู่ข้างซ้ายเนาะ
ไปสกลอยู่ซ้ายมือติดทางเลย
ติดทางพี่น้อง สนใจโทรหาหอย
อยากได้เนื้อก็โทรมาสั่งได้
สั่งได้
ค่าไทยหกตัวร้อยให้เรา
เอ้ย ขอบคุณค่ะ สนใจโทรหาหอยอุดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลอตเตอรี่ก็มี งัวก็มี เนื้อก็มี
เนื้อก็มี ลอตเตอรี่ก็มี
บ่ให้พลาดจักอย่าง
อยากได้เป็นโตให้อยากได้เป็นกิโลก็ได้
มาหาพระเอกไงเนี่ย
สนใจโทรหาหอยอุดเลยเด้อจ้า
เฮ้ย